สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ หลังจากที่หายไป สอง วันไม่ได้ลงเลย ติดภารกิจอยู่นะครับ วันนี้เรามาดูหวยมาเลย์นะครับหวยมาเลย์ สำหรับมาเลย์วันอาทิตย์นะครับ มาเลย์วันอาทิตย์ วันนี้ให้เด่น เจ็ด กับ ศูนย์ นะครับ รอง ห้า แปด สาม นะครับ คู่โต๊ดจับ เจ็ด กับ ศูนย์ มาเป็นคู่โต๊ดนะครับ ได้ เจ็ด ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ นะครับ เจ็ด สาม ห้า เจ็ด แปด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า วันนี้ให้เจ็ดเด่นร้อยเลยนะครับเจ็ดเด่นร้อยเลยนะถ้าวิ่ง นะให้แนะนำให้เป็นเจ็ดกับศูนย์นะครับ สองตัว ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม นะครับ สองตัวรองเป็น สาม ห้า ห้า สาม แปด ห้า ห้า แปด แล้วก็ เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด นะครับของมาเลย์วันอาทิตย์ให้เน้น สามตัวเป็น เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับให้เน้น สาม ตัว เจ็ด ห้า ศูนย์ สองตัวเป็น ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับสำหรับวันอาทิตย์ นะ ตัวเด่นเป็น เจ็ดสิบ นะครับตัวรอง ห้า แปด สาม นะครับตัวเน้นเป็น เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีกับ มาเลย์วันอาทิตย์ครับ